พบกับรายการพันท้ายไฟเตอร์คู่สองสองขอบคุณสถานที่บิ๊กบอสมวยไทยที่เราจัดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขวามือผมชื่อมาทีครับผมมาทีนะครับขวาซ้ายผมชื่อ สองพี่น้องนะครับ
อ่าชกเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ตัวตัวเล็ก